หนุ่มตี๋ที่จริงใจ ภูธัชชัย ลิ้มปัญญากุล
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับหนุ่มตี๋ที่จริงใจของสาวไทยประจำปี 2024 นี้ ต้องมีน้องภูติดอยู่ใน list ค่ะ น้องภูนะคะ ชื่อเต็มชาติชัย ลิ้มปัญญากุล เกิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2548 ปัจจุบันน้องกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ น้องภูเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มน้อยมีเสน่ห์มากๆ และมีความเป็นธรรมชาติ บวกกับความสามารถโดดเด่นในเนื้อเสียงที่มีความใสอบอุ่นละมุนด้วยความสามารถของน้องทำให้คว้าตำแหน่ง sub vocal ในเพลงทีมประจำรายการ 789 Survivor และก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินได้สำเร็จ น้องภูธัชชัยนะคะ เป็นที่รู้จักจริงๆเนี่ยจากการเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติค่ะ กับกีฬาไอซ์ฮอกกี้ตั้งแต่ปี 2562 ในขณะนั้นเดียวกันนะคะ น้องเนี่ยก็เริ่มเรียนเต้นร้องเพลง จนทำให้มีโอกาสได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกของ 789 Survivor เป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างสีสันให้กับแฟนๆ และทำให้สาวๆหวั่นไหวค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset